สวัสดีนะครับสมาชิกทุกคนในกลุ่ม RoyalQ ด้วยนะครับ ทั้งใหม่และเก่านะครับผม ก็มาพบกันนะฮะวันนี้วัน จันทร์ที่หกธันวาคมนะครับ ก็เช่นเคยฮะไลฟ์สดทุกวันจันทร์แล้วก็วันศุกร์นะครับ สำหรับวันนี้เนี่ยผมก็ขึ้นหัวข้อไว้เลยว่าแดงเดือดนะเพราะช่วงนี้เนี่ย ตลาด ทุกตลาดในโลกนี้ครับ นะฮะไม่เว้นแม้กระทั่ง Cryptocurrency ก็อยู่ในช่วง แดงเดือดครับ ซึ่งเขากำลังพูดกำลังพูดถึงว่ามันมันอาจจะ เข้าสู่สภาวะตลาดหมีหรือเปล่า หรือว่า bear market นะครับ มีการให้คำนิยามของคำว่าตลาดหมีเนี่ย หลากหลายมากแต่ว่า มี มีอยู่ทฤษฎีหนึ่งนะที่ที่ผมที่ผมรู้สึกว่ามันน่าจะโอเคก็คือการที่ค่าเงินหรือว่ากราฟเนี่ยมันเขาเรียกอะไรมันมีการติดลบหรือว่าลดลงเนี่ยเกินกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ประมาณนั้นหรือเปล่านะฮะ ก็ก็ช่วงนี้ก็จะถือว่ามันจะเข้าแบร์ก็น่าจะได้นะนะครับมันก็เป็นช่วงที่แดงเดือดแดงเถือกนะครับ ซึ่งหลายคนเนี่ยอาจจะรู้สึกโอ้โหแม่งไม่ดีเลยอ่ะมันติดดอยนะครับเออมันมันแย่มากเลยนะช่วงนี้นะฮะ การเทรดอะไรก็ยากนะครับเพราะว่าบางคนดอยดอยแบบดอย ดอยทั้งกระดานเลย นะ ก็ต้องบอกกันครับว่าเอ่อคลิปนี้นะฮะที่เรามาไลฟ์สดกันเนี่ย ไม่ได้เป็นการแบบว่าต้องต้องเชิญชวนให้คุณลงทุนหรืออะไรใดทั้งสิ้นนะครับ ผมมา แชร์ในฐานะที่ผมก็เป็นคนหนึ่งที่เป็นนักลงทุนนะครับ ในสินทรัพย์ดิจิทัลนะฮะที่เป็น Cryptocurrency นะครับแล้วก็ เราก็มีเครื่องมือที่ดีนะไม่ว่าจะเป็น Binance หรือว่า RoyalQ ก็ตามนะเราก็เลยเอามาแชร์นะครับว่ามันดียังไงมันเป็นทางรอดได้ยังไงมันช่วย ช่วยคนที่ชอบเทรดแบบ day trade ได้อย่างไรนะครับแล้วก็ ผมก็มาแชร์ในเรื่องของการบริหารเงินครับ การเก็บออมเงินนะครับให้แบบ ให้มันแบบออกดอกออกผลดีกว่าเดิมปลอดภัยกว่าเดิมอะไรประมาณนี้นะครับก็เอามาแชร์กันเป็นประจำนะครับ สวัสดีครับสวัสดีคนที่เข้ามาด้วยนะครับ ก็วันนี้เราก็จะพูดกันว่าสถานการณ์แดงเดือดแบบนี้นะฮะที่หลายๆคนเนี่ยติดดอยกันเนี่ยนะครับหลายคนเนี่ยโอ้โหเริ่มรู้สึกกลัวนะเพราะว่าเห็นราคา Bitcoin ราคาเหรียญหลายๆตัวเนี่ยมัน ร่วงร่วงแบบสุดๆเลย นะครับ ทำให้ เออ เขาเรียกอะไรล่ะมันเหมือนหยุดชะงักอะ่ะเออหลายคนมันแพนิคนะครับ แล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันมันแย่มากมันไม่ดีแน่เลยนะแต่ผมจะมาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ย ตลาดแดงเดือดเนี่ยนะครับมันไม่ได้แย่ไปซะทั้งหมดนะครับมันไม่ได้แย่ไปซะทั้งหมดนะครับ คุณต้องเข้าใจเรื่องของ การทำ money management ก่อนนะการวางแผนการเงินการบริหารเงินเนี่ยอย่างเช่นคุณมีเงิน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ คุณอาจจะแบ่งออกเป็นแบบสามส่วนสี่ส่วนแล้วแต่คุณเลยฮะจะเป็นเงินเก็บเงินออมนะแบบ ทิ้งไว้เลยไม่ยุ่งกับมันอาจจะเป็นเงินลงทุนส่วนหนึ่งแบบลงทุนระยะยาวนะฮะอาจจะเป็นลงทุนระยะสั้นส่วนหนึ่งแบบ day trade แล้วก็อาจจะเป็นแบบเงินกินเงินใช้ของคุณคุณก็ต้องแบ่งจัดสรรตรงนี้ให้มันดีนะครับแบ่งตรงนั้นให้มันดี แต่ในส่วนของการนำเงินมาลงทุนตรงนี้ผมก็ต้องบอกว่าคุณควรจะแบ่งเงินออกเป็นสองส่วน นะครับส่วนหนึ่ง หลักๆนะส่วนหนึ่งคือเอาไปลงทุนระยะยาว กับส่วนหนึ่งไปลงทุนระยะสั้นอันนี้พูดถึงการลงทุนนะฮะเป็นยาวแล้วก็สั้นนะครับ แล้วในลงทุนระยะสั้นเนี่ย คุณก็ควรที่จะแบ่งมันอีก นะครับระยะสั้นเนี่ยแบ่งมันอีกนะไม่ใช่ว่าแบบว่าเอาทั้งก้อนไปลงระยะสั้นแล้วก็หมดเลยมันไม่ใช่นะครับอ่ะเดี๋ยวผมเขียนให้ดูนี่ผมเริ่มสอนเลยนะฮะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ คืออย่างนี้ เงินเนี่ยผมพูดเฉพาะส่วนที่เอาเอามาลงทุนนะ เอามาลงทุน นะครับหรือเอางี้ดีกว่าไม่เขียนคำว่าลงทุนดีกว่า เออเอาเป็นว่า เอาเขียนแค่แค่ว่า เอ็ม เอ็ม แล้วกันนะฮะ Money Management กันใช้คำนี้กันแล้วกันเออเดี๋ยวลงทุนจะหาว่าชวนลงทุนอีกนะครับ คือไอ้ส่วนที่คุณจะเอาไปแบบใช้ของคุณคุณจะเอาไป เก็บในธนาคารระยะยาวอันนั้นน่ะเรื่องของคุณเลยเราไม่ยุ่งเรามาพูดถึงเงินที่คุณเอามาในตลาดทุนกันแล้วกันเออเงินที่คุณจะเอาเข้ามาในตลาดทุนในในตลาด Cryptocurrency นะครับเฉพาะตลาดนี้เลยนะฮะตลาด Cryptocurrency บางคนถามว่าเอ้ยมาถึงแล้วพูดถึง Cryptocurrency เลยเนี่ยไม่บอกเลยเหรอว่ามันเป็นเหรียญอะไรมันดียังไงมันเป็นยังไงอันนี้ผมพูดไปเยอะแล้วไปย้อนดูเอาในคลิปที่ทำไว้ให้นะครับหรือไปศึกษาใน YouTube ก็ได้ครับคุณก็จะรู้จักเองครับว่า Cryptocurrency มันเป็นยังไงทำไมมันถึง เข้ามาเปลี่ยน หลายอย่างในโลกนี้ไปเยอะมากๆนะครับ อ่ะเราพูดถึงแค่การ money management นะครับ เอ็ม เอ็ม เท่านั้น ตรงนี้เนี่ยเวลาคุณมีเงินเข้ามาตรงนี้เนี่ยผมตีว่าเงิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในการเอาเข้ามาในตลาดทุนของคุณนะครับคุณควรจะแบ่งมันออกเป็นสองส่วนใหญ่ๆนั่นคืออะไร ลงทุนระยะยาวใช่ไหมกับลงทุนระยะสั้นอืมแบ่งแบบนี้เลยแต่คุณจะแบ่งกี่เปอร์เซ็นต์อันเนี้ยเรื่องของคุณ เก็ตปะ จาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของคุณตรงเนี้ยคุณจะแบ่งเป็นยาวกี่เปอร์เซ็นต์สั้นกี่เปอร์เซ็นต์อันเนี้ยเรื่องของคุณเลย ไอ้ตรงยาวเนี่ยนะครับผมก็บอกว่ายังไงฮะให้เอามาฝากไว้ในที่ไหน ใน Binance นะครับ นะฮะใน Binance นะครับหรือคุณจะใช้หัวปี้ก็ได้แล้วแต่คุณเอาเป็นว่าที่ไหนมันมีเรื่องเรื่องแบบว่าการเอาไปแบบว่าเอาไป saving นะครับเอาไป staking นะครับ เอาไปทำ DeFi อะไรต่างๆอะไรพวกเนี้ย คุณเอาเงินระยะยาวของคุณนะครับ เงินทุนระยะยาวของคุณอะ ไปฝากแบบนี้ฮะเนี่ย saving staking ต่างๆเนี่ยเพื่ออะไรเพื่อกินดอก get ปะกินดอกนะครับ อย่างล่าสุดใน Binance ก็มีอะไรอีกครับ มีเอ่ออันที่เป็น Auto Invest อีกนะครับ ก็แบบมีแบบฝากทั้ง สาม เดือน หก เดือน หนึ่ง ปี สาม ปี แล้วก็รับดอกเบี้ยเป็นเหรียญที่คุณฝากเข้าไป อันนี้คือระยะยาวนะครับ อันนี้เข้าใจง่ายระยะยาว พูดง่ายคือ ถือเอาไว้ยาวๆนะฮะ แล้วลุ้นอะไรบ้างไอ้ตรงระยะยาวตรงเนี้ย นะลุ้นอะไรบ้าง หนึ่ง คือลุ้นอะไร ดอก ดอกเบี้ยถูกไหมจำนวนเหรียญที่เพิ่มขึ้น กับสองลุ้นไอ้ตรงมูลค่าครับ ว่ามันจะเพิ่มขึ้นไหม หรือว่าลดลง แต่หลายคนต้องบอกก่อนว่า ถ้าคุณถือยาวนะ คุณต้องเข้าใจตรงนี้นะ ถ้าคุณถือยาวๆส่วนใหญ่ครับ มันจะเพิ่มขึ้น โดยส่วนใหญ่มันจะเพิ่มขึ้นในระยะยาว อย่างเช่น คุณซื้อเหรียญนี้ไว้ปีนี้นะครับ คุณถือยาวไปเลย สอง ปี สาม ปี โอกาสเพิ่มขึ้นมีแน่นอนครับ จากที่เราเห็นเหรียญหลายๆเหรียญใน ในในตลาดที่ผ่านมานะครับ มันมี มันเป็นมันเป็นเขาเรียกว่าตัวอย่างให้ดูมาแล้วในหลายๆเหรียญนะครับ ยังไงมันก็เพิ่มขึ้นแน่นอน นะยกเว้นคุณไปเจอเหรียญที่มันห่วยแตกจริงๆ มัน rug pull ไปมันหายไปมันอะไรอย่างเงี้ยนั่นอีกเรื่องหนึ่งดังนั้นดูเหรียญให้ดีนะครับ แต่ส่วนใหญ่เหรียญที่อยู่ใน Binance เนี่ยจะเป็นมันเป็นเหรียญที่ค่อนข้างปลอดภัยอยู่แล้วนะครับ ค่อนข้างปลอดภัยอยู่แล้ว ก็สามารถฝากระยะยาวได้ ส่วนระยะสั้น อันนี้คืออะไรก็คือ day trade ไงนะครับ day trade day trade เนี่ย ผมไม่ได้แนะนำให้คุณไม่ได้แนะนำให้คุณไปไปเทรดเอาเอง แต่ถามว่าทำได้ไหมทำได้นะครับทำได้นะครับ ที่สำคัญเราเน้นความปลอดภัยถูกไหม เราเทรดในไหนในกระเป๋า spot ใช่ไหมครับ กระเป๋า spot ของ Binance เนี่ย ข้อดีคือว่ามันไม่มีไม่มีพอร์ตแตกครับ เต็มที่คือติดดอย เพราะว่ามันเหมือนเราแค่ซื้อถือเอาไว้ ถูกไหม มันราคาลงเราไม่ขายมันก็ไม่ขาดทุน ถูกไหมฮะ มันก็จะเป็นอะไรขาดทุนลอยตัว ถูกไหมฮะ มันราคาขึ้นคุณไม่ขาย คุณก็ยังไม่ได้กำไรอะไร เพราะมันเป็นกำไรลอยตัวนะครับ คุณพอใจตรงไหนคุณก็ขายตรงนั้น การเทรดใน spot เนี่ยปลอดภัยที่สุดนะครับ อ่ะ แล้วยังไงอีก ในระยะสั้น ถ้าวันนี้คุณคุณจะเทรดระยะสั้น แล้วคุณใช้ Royal Q อ่า คุณใช้ Royal Q ก็คือตัว robot ที่เข้ามาเทรดนะครับ ที่เข้ามาเทรดให้ นะ มันต้องแบ่งยังไง อันนี้ผมเคยสอนไปแล้วนะ เรื่องการ money management ใน ในเอ่อใน Royal Q นะครับ ถ้าคุณมีเงิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตีว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เท่าไหร่ก็ไม่รู้แหละ คุณอาจจะแบ่งอย่างนี้ครับว่า คุณเอาเอาตั้งเทรด เงินอยู่ใน Binance ถูกไหม แต่คุณตั้งให้มันเทรดอะนะครับ อาจจะเทรดสัก หกสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ได้ครับ อีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย กันเอาไว้ครับ เป็นเงินนิ่งๆ เผื่ออะไร เผื่อเวลาที่ตลาดมันแดงเดือดอย่างเงี้ยครับ ข้อดีของตลาดแดงเดือดคือ ราคามันลงเรื่อยๆ แล้วบอทเนี่ยมันสามารถที่จะช้อนได้เรื่อยๆครับเขาเรียกว่ามัน call margin ได้เรื่อยๆ เพื่อที่จะได้ราคาที่ต่ำลงเรื่อยๆแล้วพอมันกราฟมันพุ่งกลับมา มันก็จะทำกำไรกลับขึ้นมาได้เรื่อยๆนะครับ คุณก็จะมีไอ้ตรง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตรงเนี้ยนะครับ สี่สิบ ตรงเนี้ยเนี่ย เผื่อเอาไว้นะครับ เผื่อเอาไว้สำหรับในการ เอาไว้เป็นทุนในการช้อน get ปะหรือถ้ามันไม่ได้ใช้ ถ้าบอทมันไม่ได้ใช้ มันใช้แค่ หกสิบ ตรงนี้ก็โอเค เหลือ สี่สิบ เอาไว้ เผื่ออะไรอีก เผื่อสมมติคุณอยากจะเปลี่ยน master อยากจะเปลี่ยน master หรือเปลี่ยนพูดง่ายคือเปลี่ยนคนที่คุณจะไปตามอ่ะนะครับ คุณก็อาจจะให้ อี หกสิบ ตรงนี้เนี่ยอ่ามันอาจจะมีติดดอยอยู่บ้างอะไรบ้าง ก็ตั้งค่าให้มันให้มันปิด ให้มันขายให้เรียบร้อยก่อน คุณก็จะมีอะไร มี สี่สิบ ตรงนี้แหละ มาเป็นตัวกด Sync Master แล้วก็เทรดทำกำไรไปก่อนจาก สี่สิบ ตรงนี้ พอไอ้ หกสิบ ตรงนี้มัน ลงดอยมาหรือว่าคุณตัดขายได้หมด คุณก็แค่เอา หกสิบ มาเพิ่มก็ได้ครับ หรือไม่ต้องเพิ่มหมดก็ได้ คุณอาจจะเพิ่มอีกแค่ประมาณสัก ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เหลือทุนเอาไว้เหมือนเดิม เก็ตปะ ต้องเข้าใจก่อนนะครับ แต่ตอนนี้หลายๆคนที่อยู่ใน Royal Q เนี่ย ก็จะเจอกับเหตุการณ์ที่ว่าโอ้โหมันมันมันดอยหนักใช่ไหมครับ มันดอยแล้วบางทีเนี่ย เงินทุนสำรองก็ยังเหลือแหละ หรือว่าบางทีเนี่ยเออมันอาจจะไม่เหลือเพราะว่าบางคนตั้งเหรียญเยอะ แล้วก็มันก็ดึงไปจนหมดใช่ไหมครับ เทรดจนหมด อันนี้ไม่ใช่ปัญหาไม่ผิดนะครับ เดี๋ยวพอกราฟมันกลับขึ้นมา มันตัดขายได้แล้วก็กลับก็ทุนกลับมากำไรกลับมาแล้ว แต่วิธีการแก้นะครับ ตลาดแดงเดือดเราแก้ยังไง อ่า เราแก้ยังไงนะครับ ตลาดแดงเนี่ยมันดียังไงอ่ะ ผมถามถามหน่อยฮะ ตลาดแดงมันดียังไง ตลาดแดง ก็เท่ากับ ของถูกใช่ปะ ราคามันถูกไง ช่วงนี้เป็นช่วงที่ ถ้าคนมีทุนนะครับ คนมีตังค์อ่ะ เขาเข้ากันช่วงนี้แหละฮะ เขามาซื้อของถูกครับ เพื่ออะไรฮะ รอไปขายตอนมันแพง ถูกปะ รอขาย ตอนแพง ถูกปะ รอขายแพง ซื้อถูก ขายแพง กำไรแน่นอน เข้าใจไหมครับ ฉะนั้นใครที่เพิ่งมารู้จักกลุ่มนี้ตอนนี้นะครับ เพิ่งจะมี Binance เพิ่งจะเข้ามาใน Royal Q คุณเข้ามาช่วงนี้บอทของคุณเนี่ยมันก็จะสามารถเทรดได้เลยซื้อของถูกได้เลย แล้วรอแค่กราฟกลับขึ้นมันก็ขายได้แล้ว ถามว่ามีโอกาสดอยไหม อาจจะมี เพราะเหรียญบางตัวอาจจะยังตกอยู่ เก็ตไหมฮะ แต่มันก็จะมีทั้งที่ดอยแล้วก็ที่เทรดได้เรื่อยๆ แบบบวก ก็ต้องมันก็จะมีอยู่นะครับ ก็ต้องดูตามสภาพตลาดด้วย แต่ว่าถามว่าโอกาสดอยมีมีเหมือนกันเหมือนคนเก่าไหมมี แต่คนเก่าทำไมดอยมากกว่า เพราะว่าเข้ามาตอนที่มันราคามันยังไม่ตกใช่ไหมครับ ฉะนั้นคนเก่าอ่ะอย่างแรกเลยคนใหม่เข้าได้เลยนะครับ มันสามารถที่จะรันไปได้เลย ส่วนคนเก่าทำไง โอเคผมเขียนก่อนนะ คนใหม่นะครับ อันนี้ก็คือเริ่ม ได้เลย นะเริ่มได้เลยนะครับ ส่วนคนเก่าทำอะไร เดี๋ยวขอสลับสีหน่อยอืมส่วนคนเก่าทำไงฮะ คนเก่าทำได้หลายอย่างมากเลยครับหนึ่งคือรอฮะ ถ้ารอแบบไม่ต้องเพิ่มทุนเลยก็ได้นะรอเอาไว้นะครับเดี๋ยวมันกลับขึ้นมามันก็ตัดขายตัดขายตัดขายกับสอง เพิ่มทุน เพิ่มทุนเพื่ออะไรครับเพื่อที่จะสามารถตั้งเพิ่มคู่เหรียญให้บอทเทรดคู่เหรียญเพิ่มได้มันก็จะเริ่มเทรดเหรียญที่สามารถทำกำไรได้เลยณตอนนี้มันก็จะเริ่มกลับขึ้นมาคุณก็จะมีเงินบวกกลับขึ้นมาเหมือนเดิมใช่ไหมครับเดี๋ยวพอกราฟมันเด้งกลับขึ้นนะพอตลาดมันเลิกเลิกเป็นตลาดหมีมันเริ่มกราฟตีกลับคราวนี้คุณก็จะเริ่มทยอยขายอันเก่าได้นะคนเก่าก็ทำได้สองอย่างคุณจะรอก็ได้แบบไม่ซีเรียสเพราะยังไงเราไม่ขาดทุนมันเป็นขาดทุนลอยตัวนะฮะเราไม่เจ๊งแน่นอนพอร์ตไม่แตะหรือเพิ่มทุนครับเพื่อให้บอททำกำไรได้เลยนะเวลานี้นะครับ การเพิ่มทุนก็มี มันให้มันให้ผลได้สองอย่างเพิ่มทุนไปโดยที่คุณไม่ได้เพิ่มจนเพิ่มจำนวนเหรียญในการเทรดเนี่ย มันก็จะทำให้บางทีบอทมันจะไปช้อนเพิ่มได้ในเหรียญเก่านะครับเพื่อเพื่อเพื่อจะพยายามทำกำไรเพื่อแก้ดอย กับอีกอย่างหนึ่งคือคุณเพิ่มทุนแล้วคุณเพิ่มคู่เหรียญเพิ่มเป็นเหรียญใหม่เข้าไปมันก็จะสามารถเทรดเหรียญใหม่ได้อีกนะทำได้สองอย่างนะครับคนใหม่เข้ามาฟังตอนนี้อาจจะงงๆเอาเป็นว่าคนเก่าฟังไม่งงแน่นอนนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ อ่ะอันนี้ผมผมในเอ่อในช่วง part แรกผมพูดเรื่อง เรื่องที่ว่าแดงเดือดแบบนี้มันมีข้อดียังไงอย่างแรกคือของมันถูกครับ ตอนนี้เนี่ย ของถูกแบบนี้ถ้าถ้าเอ่อยกเรื่องเอ่อ Royal Trade เอ้ย Royal Q ไว้ก่อนนะแบบ Day Trade นะครับกลับมาที่ไอ้เงินเย็นของคุณน่ะ เงินเย็นของคุณถ้าคุณมีเงินเย็นนะครับตอนนี้ของถูกอ่ะคุณเข้าไปช็อปมันได้เลยนะฮะจะซื้อ Bitcoin ซื้อเหรียญอะไรก็ได้ครับที่มันราคาต่ำมากตอนนี้แล้วคุณก็เอาไปเก็บไว้ระยะยาวเดี๋ยวพอมันกราฟมันตีกลับราคามันบวกขึ้นมาเป็นตลาดกระทิงเมื่อไหร่คุณค่อยมาขายมันก็ได้ครับกำไรสูงแน่นอน ถ้าคุณมีเงินเย็นมากพอนะครับตอนนี้สิ่งที่เจ็บใจที่สุดของหลายคนคืออะไรฮะตลาดแดงเดือดครับราคาถูกมากเลยแต่ไม่มีทุนไม่มีเงินเย็นมาช้อนแล้วไม่มีเงินเย็นมาซื้อเก็บแล้วเก็บของไม่ได้ช่วงนี้เป็นช่วงเก็บของเลยฮะของพวกกลุ่มวาฬกลุ่มคนที่มีเงินเยอะๆเป็นช่วงช่วงตลาดแดงเดือดเมาไม่ชอบแต่วาฬชอบพอตลาดเขียวครับ วาฬก็ชอบอีกเพราะอะไร ขายฮะตอนมันเขียวขายให้ใครให้เมาเมามาซื้อตอนเขียว ทฤษฎีเขามีแต่ว่าซื้อตอนแดงขายตอนเขียวแต่เมาเนี่ยชอบซื้อตอนเขียวขายตอนแดง เก็ตปะซื้อตอนมันราคาสูงแล้วมาขายตอนราคาต่ำ คือบางคนอ่ะทนเห็นทนเห็นแดงไม่ได้คือพอเห็นแดงปุ๊บฉันขาดทุนไม่เอาต้องรีบคัดลอสกูกลัวขาดทุนเยอะคือคุณมันบางคนไม่ทนอ่ะยอมขาดทุนอ่ะเออหรือบางคนทนแดงได้นะฮะขาดทุนยับเลย เขาเรียกอะไรนะไม่ให้ขาดทุนลอยตัวยับเลยรอได้แต่พอขึ้นมาเขียวนิดนึง รีบขายแล้วแทนที่จะร้อยมันเขียวขึ้นไปเยอะๆนะฮะเขาเรียกว่าขายหมู แต่นั่นแหละฮะมันคือปัญหาของเขาเรียกทางจิตวิทยา มนุษย์เราอะ ใจมันเขาเรียกว่ามันมันอ่อนไหวเสมอฮะเราจึงเราจึงแบบว่าทนแดงได้ทนเขียวไม่ได้เป็นเรื่องปกติแต่การมาใช้ robot นะฮะ robot อย่าง RoyalQ เนี่ยมันไม่ได้มี อารมณ์ความรู้สึกเข้ามาเกี่ยวมันเป็นเรื่องของการตั้งค่าแบบหุ่นยนต์เซตตามทำงานตามสถิติทำงานตามกราฟฉะนั้นไม่ว่ามัน ไม่ว่าตลาดมันจะแบบแดงแค่ไหนมันก็รอให้เราได้ หรือตลาดมันจะพลิกกลับมาเขียวตอนตีสองตีสามตีสี่มันก็ตัดขายให้เราได้โดยที่เราไม่ต้องตื่นมาทำเองถ้าคุณนั่งทำเองโดยไม่ใช่ robot โอ้โหตายห่าคุณต้องมานั่งตาเป็นหมีแพนด้านั่งกดนั่งแก้แล้วนั่งจ้องตัวเลขเพื่อที่จะแก้ดอยผมบอกเลยเครียดตายห่าบางคน เครียดจนเส้นเลือดสมองแตกตายเลย ไม่โอเคนะฮะฉะนั้นการใช้ robot ช่วยเราได้ โดยเฉพาะตลาดแดงเดือดอย่างเงี้ยปล่อยให้มันทำงานไป เราก็นอนพักผ่อนฮะแดงแค่ไหนบอทมันรอได้เดี๋ยวพอเขียวกลับมาบอทมันก็ขายให้ทำกำไรให้เราถูกปะแล้วยิ่งถ้ามันตลาดเขียวหนักๆมันจะไม่รีบขายฮะยิ่งตลาดกราฟขึ้นเรื่อยๆสมมติว่าต่อให้เกินเส้นที่เราตั้งเอาไว้แล้วแต่กราฟยังเขียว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 ไปต่อมันจะปล่อยฮะปล่อยจนกว่ากราฟจะมีการกลับหัวตกมันนิดนึงมันถึงจะตัดขายให้นั่นแปลว่าคุณจะไม่ได้ขายหมูคุณจะได้กำไรมากกว่าที่คาดเอาไว้ อืมนี่คือข้อดีของการใช้ robot นะครับมันไม่ได้ทำงานตามอารมณ์มันทำงานตามสถิติตามการ setting ที่เราตั้งเอาไว้เท่านั้นเองนะครับ ฉะนั้นแดงเดือด เป็นจังหวะที่ถือว่าดีมากในการเข้ามาในตลาดนะครับเข้ามาในตลาดนะครับส่วนคนที่ดอยอยู่อดทนรอใจเย็นๆนะฮะแล้วคุณจะชนะเกมนี้ได้ไม่ยากคนที่ตายก่อนคนที่เดือดร้อนที่สุดคือคนที่ใจร้อนครับรอไม่ได้ครับ แล้วคุณไปเอาเงินร้อนมาด้วยอันนี้ยิ่งหนักเลยครับฉะนั้นการจะเข้ามานะครับในตลาดใดก็ตามที่เป็นตลาดทุนอย่าง Cryptocurrency หรืออะไรก็ตามเนี่ยให้ใช้เงินเย็นอย่าเอาเงินร้อนมาเด็ดขาดนะครับ โอเคพูดไปขนาดนี้แล้วอ่ะไปเปิดให้ดูนะฮะหน้าตาของ Binance บางบางคนไม่รู้จักเลยด้วยซ้ำ นี่ฮะ Binance เป็นอย่างนี้นะครับคุณสามารถเอาเงินเข้ามาโดยทางไหน ในเมืองไทยเราก็ใช้บริการ พี ทู พี ถูกไหมมีตลาดซื้อมีตลาดขายอ้าววันนี้ราคา ราคา ยู เอส ดี ที ลงแล้วนะครับตอนแรกขึ้นไปเกือบสามสิบหกบาทตอนนี้อยู่ที่ประมาณสามสิบสี่บาทกว่าๆลงมาแล้วนะ ใครจะเข้ารีบเข้านะครับ อ่ามันลงมาแล้วนะ แล้วก็คุณสามารถเมื่อกี้ผมพูดไปใช่ไหมคุณสามารถใช้ saving ได้ถูกไหมฮะ ฝากแบบออมทรัพย์เห็นไหมมีดอกเบี้ย สามเปอร์เซ็นต์ ต่อปี สิบสองเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วแต่คุณจะจะออมด้วยเหรียญไหนเลือกเอาแบบล็อกละแบบแบบเป็นจำนวนวันที่ล็อกล็อกเอาไว้ก็ดอกเบี้ยเยอะขึ้นนะครับ หรือจะเป็นแบบ staking นะครับ staking ก็ไปดูเอาเหรียญไหนให้กี่เปอร์เซ็นต์ ล็อกไว้กี่วันได้กี่เปอร์เซ็นต์ ศึกษาเอาด้วยตัวคุณเอง นี่คือแบบระยะยาว ส่วนระยะสั้น day trade เราใช้อะไรครับ เราใช้แบบกระเป๋า spot นะครับในการเทรด เราไม่ใช้ future เราไม่เล่น future เพราะอะไร มันเสี่ยง เดี๋ยวพอแตกนะครับ บางคนบอกอ้าวก็กูอยากได้เยอะกูเก่ง ก็แล้วแต่คุณ แต่ผมเป็นห่วงหลายๆคนงั้นเอาเอาเอามาตรฐานของของกลุ่มเราแล้วกันคือความปลอดภัยนะฮะ ฉะนั้นเทรดใน spot ก็แล้วกัน ส่วนใครจะไปเทรดอะไรอย่างอื่น อันนี้ up to you โอเคป่ะ แล้วแต่คุณ แล้วแต่บุญแต่กรรมของแต่ละคนนะครับ เนี่ย อันเนี้ยนะครับก็เป็นพอร์ตของผม ผมมีทุนอยู่ประมาณ ห้าพัน ยู เอส ดี ที นะครับ แต่ตอนนี้มันมันมันมีมูลค่ารวมอยู่ที่ สามพันสองร้อย มันไม่ได้ขาดทุน จริงๆ มันเป็นขาดทุนลอยตัว อันนี้ผมสอนไว้แล้วในคลิปนะครับ อยู่ในกลุ่มนี่แหละ ก็ไปย้อนดูได้ครับ การขาดทุนลอยตัวกำไรลอยตัวคืออะไร ไปดูได้นะครับ นี่คือเหรียญที่ Robot มันซื้อไว้ให้ผมนะครับ เดี๋ยวเราก็แค่รอขายนะ แต่ว่ากำไรเนี่ยผมได้มาเรื่อยๆ และผมก็แบ่งไปเก็บไว้ในกระเป๋า funding แล้วนะครับ ซึ่งคุณหลายๆคนก็ควรทำนะ อ่ะ มาดูใน Royal Q Royal Q วันนี้ของผมนิ่งมาก หลายๆคนก็นิ่งเหมือนกัน เพราะอะไร ตลาดมันแดง เนี่ยมันแดง มันแดง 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 มันแดงนะครับ ฉะนั้น วันนี้อาจจะไม่มีกำไรนะฮะ หรือบางอาจบางคนอาจจะไม่มีกำไรมาติดกันหลายๆวัน อย่างที่บอกคือถ้ามันถ้ามันดอยอะต้องเข้าใจครับ แต่ที่สำคัญคือเราไม่ได้ขาดทุน เข้าใจปะมันเป็นแค่ขาดทุนลอยตัว เมื่อกราฟมันกลับมาก็ทำกำไรได้แล้วนะครับ ฉะนั้น ก่อนจะเข้ามาใช้ robot คุณต้องเข้าใจวิธีการทำงานของมันก่อนนะครับ Royal Q ทำกำไรให้เราได้โดยเฉลี่ย อันนี้ตามสถิติที่เคยเกิดขึ้นมาก็คือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ต่อวันบวกลบนะ อาจจะน้อยกว่าหรือมากกว่า อาจจะศูนย์ก็ได้ อาจจะมากกว่านั้นก็ได้ ขึ้นอยู่กับสภาวะตลาด ขึ้นอยู่กับว่าคุณใช้ master คนไหนนะครับ มันขึ้นอยู่กับหลายปัจจัย โอเคนะ แต่โดยเฉลี่ยมันทำกำไรให้กับคนที่ใช้แอปนี้ได้อยู่ประมาณ สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือนนะครับ จากทุนนะ สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ต่อเดือน ยังไม่เคยเจอต่ำกว่า สิบ นะครับ แต่ก็ต้องบอกว่ามันขึ้นอยู่กับสภาวะตลาดด้วย เพราะแอปนี้เนี่ยทำมีการทำทดสอบระบบเนี่ยนะฮะมา สาม ปี และเพิ่งมาเริ่มใช้ในปีที่ สี่ คือปีนี้นะฮะเพิ่งเริ่มเปิดตัวให้ใช้แอปเนี่ยให้ปล่อยให้ให้โหลดได้ใน App Store ใน Play Store เนี่ยฮะ แบบเป็นทางการเนี่ยนะครับ ก็คือเมื่อช่วงต้นปีที่ผ่านมานะครับประเทศไทยเพิ่งได้ใช้มาประมาณ สี่ห้า เดือน ฉะนั้น มันยังผ่านสภาวะตลาดได้ไม่ครบทุกรูปแบบนึกออกปะเพราะมันเพิ่งเป็นปีแรกของพวกเรา แต่จริงๆมัน test มา สาม ปี ฉะนั้นเขารู้อยู่แล้วครับว่า มันจะผลลัพธ์มาประมาณไหนโดยสถิติที่เกิดขึ้นในช่วง สามถึงสี่ ปี มันยังไม่เคยต่ำกว่า สิบ นะ แต่ถ้ามันจะเกิดเจอเหตุการณ์ต่ำกว่า สิบ ในรุ่นพวกเรา ผมว่ามันก็ยังเยอะอยู่ดี ต่อให้เดือนนึงได้ ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็เยอะกว่าได้ดอกปีละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ หรือ สองเปอร์เซ็นต์ หรือ สี่เปอร์เซ็นต์ หรือ ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี จากการฝากเงินกับกองทุนหรือจากธนาคารใช่ไหมครับ ฉะนั้นการได้เดือนละ ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าเยอะแล้ว ต่อให้ได้เดือนละ สองเปอร์เซ็นต์ เดือนละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ผมว่ามันก็ยังเยอะกว่าธนาคารอยู่ดี เพราะนี่มันคือต่อเดือน เก็ตปะครับ ที่สำคัญเงินทุนมันไม่ได้หายไปไหน มันยังคงอยู่ คุณสามารถดูแลเงินของคุณได้เอง เพราะว่าเงินนั้นอยู่ใน Binance ในแอป ไม่ได้มีเงินทุนอยู่ในนี้ ในแอปนี้จะมีแค่เงินอะไรครับ เงินตรง Asset นี้ใช่ไหมครับ เงินตรง Asset อ่ะดูในเมนู Asset อ่ะที่เป็นอะไร เป็นค่าแก๊สที่เราโอนเข้ามาไว้ให้มันหักค่าธรรมเนียมต่างๆ แค่นั้นเอง ฉะนั้นปลอดภัยมากๆนะครับ ต่อให้แอปนี้ หายไปไม่อยู่แล้ว Error อะไรก็ตาม ไม่มีผลอะไรกับเงินทุนเราที่อยู่ใน Binance นะครับ เหรียญอะไรที่มันเทรดค้างไว้ คุณสามารถไปกดซื้อกดขายทีหลังได้ด้วยซ้ำนะนี่คือความปลอดภัย ฉะนั้นสบายใจได้นะครับ วันนี้ผมไม่ได้แบบมาลง detail อะไรเกี่ยวกับ Binance หรือว่า RoyalQ เยอะ เพราะจริงๆแล้ว detail มันไม่ได้มีอะไรเยอะนะครับ ผมแล้วผมพูดในหลายๆคลิปแล้ว คุณไปย้อนดูเรื่อยๆ คุณจะยิ่งเข้าใจครับว่า อ๋อ มันทำงานยังไง มันดียังไงนะครับ ที่สำคัญรายได้ของ Binance แล้วก็รายได้ของ RoyalQ ไม่ได้มีแค่การเอาเงินมาเทรดแค่นั้น แต่มันยังมีในเรื่องของ Affiliate Program นะครับ Binance ก็ทำได้คือการเชิญเพื่อน ชวนเพื่อนนะครับ ชวนเพื่อนมานะ เพื่อนซื้อเทรดอะไรก็ตาม เราก็ได้ผลประโยชน์ตรงนั้นด้วย ซึ่ง Binance เป็นคน เป็นคนให้กับเรานะฮะ ส่วน RoyalQ ก็เหมือนกัน ก็มีโปรแกรมที่ Invite Friend หรือเชิญเพื่อนเหมือนกัน เราก็ได้เป็นค่า Affiliate Program เหมือนกันนะครับ โอเค เนี่ยรายได้มีหลายทางแบบนี้ฮะ ในยุคนี้ยุคที่ โลกกำลังเข้าสู่ยุคดิจิตอลกำลังเข้าสู่ Metaverse นะครับ การใช้สกุลเงินต่างๆ ก็เริ่มเข้าสู่เงินดิจิตอลแล้ว เราจะไม่รู้จักมันไม่ได้ จะไม่ใช้มันไม่ได้นะ เราต้อง มีเครื่องผลิตเงินนะครับ ที่เป็นที่เป็นหุ่นยนต์นะที่มันสามารถทำเงินให้เราได้ตลอดเวลา แม้เราจะนอนหลับหรือตื่นก็ตาม หรือว่าไปทำอะไรอยู่ก็ตามเนาะ มันก็ต้องมีเครื่องแบบนี้ช่วยเราในการบริหารเงินของเราผลิตเงินให้กับเรา ที่สำคัญคือมันต้องปลอดภัย และกลุ่มของเราเน้นครับเรื่องความปลอดภัยนะ ย้ำเลยเรื่องนี้ความปลอดภัยนะครับ โอเค วันนี้น่าจะอุ๊ยวันนี้พูดสั้นมากนะ เพิ่ง ยี่สิบ นาทีถือว่าสั้นมากๆ ย้ำอีกครั้งครับ ตลาดแดงเดือดนะครับ หลายคนอาจจะไม่ชอบ ผมก็ไม่ได้ชอบ แต่จริงๆแล้วมันเป็นจังหวะที่ดีในการเข้าสู่ตลาด ในการเข้ามาช้อนซื้อ ในการเข้ามาซื้อไปถือเก็บนะครับ เพราะว่าเรากำลังจะได้ของถูกนะครับ ช่วงนี้ของถูกลง ราคาถูกลงมาก แล้วถ้าเกิดว่าคุณซื้อไว้ในเหรียญบางเหรียญที่มันมี เขาเรียกว่ามี มีอนาคตอะดูมีอนาคตอะหลายๆเหรียญมีเยอะครับในตลาดนะครับ เวลามันราคาเด้งกลับขึ้นไปอะนั่นแหละครับ คือเวลาที่คุณจะได้แบบเชยชมกับความสำเร็จ ดอกผลตรงนั้นน่ะมันสุดยอดนะครับ เหมือนกับตอนนี้หลายๆคนเนี่ยกำลังไปช้อนเหรียญอย่างเช่นชิบะนะฮะไปช้อนอะไรกันบ้างอ่ะ เอ ดี เอ ไปช้อน บางคนไปช้อน Bitcoin นะครับ อย่าง ประธานาธิบดีของเอลซัลวาดอร์นะฮะก็ใช่ไหมใช้งบประมาณใช่ไหมของประเทศนะฮะไปช้อนซื้อ Bitcoin ไว้อีกเยอะมากนะครับ เขามองเห็นอะไรในอนาคตของเงิน Cryptocurrency ผมว่ามันมันมี มันมีนัยสำคัญบางอย่างนะครับหลายๆประเทศเริ่มตื่นตัวเรื่องนี้มากยกเว้นประเทศไทย get ปะ ประเทศไทยเนี่ยอย่าเพิ่งไปพูดถึงมันเอาเป็นว่า มีเพียง เขาเรียกอะไรบางองค์กรเท่านั้นที่กำลังตื่นตัวอย่างเช่น มี Bitkub แล้วก็มี เอส ซี บี เข้ามาซื้ออะไรอย่างเงี้ยเขาจะมีกลุ่มที่เขาตื่นตัวอยู่นะฮะเหมือนเป็นอารมณ์แบบ ไม่รู้สิเหมือนเขาไม่ไม่อ่านกลุ่มไลน์กันอะ get ปะ นึกออกไหมเหมือนกลุ่มนึงก็จะแบบอยากจะให้พัฒนาอยากจะใช้มันอยากจะแบบว่าใช้ประโยชน์จากมันอะไรอย่างเงี้ยแต่อีกกลุ่มนึงก็จะแบบ กูก็จะเก็บภาษีอีกกลุ่มนึงก็บอกกูจะไม่ยอมรับจะไม่จะไม่ให้การรับรองเงินดิจิตอลอะไรอย่างเงี้ยมันเหมือนเขาไม่คุยกลุ่มไลน์กันฉะนั้น เว้นประเทศไทยเอาไว้ก็แล้วกันฮะละไว้ฐานที่เข้าใจนะฮะเพราะวันนี้คนไทยเองก็ยังไม่หลายคนก็ไม่เปิดใจเรียนรู้เงินดิจิตอลเลย หลายคนไม่สนใจมันเลยหลายคนเห็นและแต่ก็ยังไม่เข้ามายุ่งนะฮะมีคนเพียงจำนวนหนึ่งเท่านั้นฮะจำนวนน้อยเลยครับที่เข้ามาในตลาด Cryptocurrency และจำนวนยิ่งน้อยลงไปอีกครับที่เป็นกลุ่มคนที่เข้าใจ Cryptocurrency จริงๆหรือเข้าใจแบบในระดับที่แบบว่าโอเคปลอดภัยอ่ะนึกออกไหมเพราะตอนนี้หลายคนที่เข้ามาส่วนใหญ่ไม่เข้าใจเลยแล้วก็กระโดดเข้ามาแบบงูงูปลาปลาบางคนขายบ้านขายรถไปกู้เงินมาด้วยซ้ำอันนี้ไม่ถูกต้องนะครับ สินทรัพย์ดิจิตอลใน ในโลกตอนนี้มีเยอะมากมันไม่ใช่แค่ Cryptocurrency มันยังมี เอ็น เอฟ ที อย่างอื่นอีกที่มันมันมีหลายหมวดนึกออกไหมมันไม่ใช่แค่มีการซื้อขายเท่านั้นมันยังมีอีกหลายหมวดมากๆมีเกมมีอะไรด้วย คุณต้องเข้าใจมันให้ให้มันมากที่สุดนะครับก่อนที่จะ มาลุยมันจริงๆนะครับฉะนั้นก็เรียนรู้ให้เยอะๆก็แล้วกันเนาะฉะนั้นวันนี้ ช่วงตลาดแดงเดือดผมย้ำอีกครั้งครับฟันธงเลยว่ามันเป็นช่วงที่ มีทั้งดีและไม่ดี <laughs> เหมือน save ตัวเองนะไม่ดีสำหรับคนที่ใจร้อนเออไม่ดีสำหรับคนที่ใจร้อนไม่ชอบให้รอนานๆอะไรอย่างนี้นะครับ แต่ดีสำหรับคนที่ใจเย็นๆแล้วก็มีเงินเย็นๆนะครับรอช้อนรอเก็บของรอซื้อของถูกเอาไว้ไปขายตอนแพงนี่แหละฮะคือข้อดีของตลาดแดงเดือดนะครับจำเอาไว้ฮะในตลาดทุนทุกตลาดมันไม่มีคำว่า บวกตลอดและลบตลอดมันจะเป็นขึ้นขึ้นลงลงเหมือนกราฟหัวใจจำไว้มันเป็นธรรมชาตินะครับมันไม่มีอะไรที่แบบนิ่งไปตลอดหรอกครับยกเว้นมันเกิดการ rug pull นึกออกไหม rug pull คืออะไรเหรียญนั้นอยู่ดีก็ไร้มูลค่า คือพูดง่ายคือศูนย์ไปเลยพูดมันเป็นเหรียญปลอมไหมฮะเหรียญหลอกลวงฉะนั้น ถ้าคุณอยู่ในกระดานที่มันเป็นสากลอย่าง Binance เนี่ยกระดานอันดับหนึ่งของโลกอย่างเงี้ย เขาคัดมาแล้วเหรียญไหนปลอดภัยเหรียญไหนถือว่ามีความน่าเชื่อถืออันเนี้ยเล่นได้นึกออกไหมฮะไม่ต้องไม่ต้องเครียดไม่ต้องกังวลมากแต่ถ้าคุณไปซื้อในกระดานอื่นๆที่มันเป็นแบบโปรเจกต์อะไรก็ไม่รู้ใหม่ๆเนี่ย อันเนี้ยคุณต้องเสี่ยงด้วยตัวเองนะครับจำไว้นะโอเค ยี่สิบเจ็ดนาทีผ่านนะครับ ก็มีคำถามไหมครับ น่าจะไม่มีเนาะเพราะว่าคนดูสดๆก็ไม่ได้เยอะนะครับขอบคุณคนที่ดูสดด้วยนะฮะผมก็จะทำอย่างนี้ทั้งวันจันทร์แล้วก็วันศุกร์ทุกสัปดาห์นะครับจะดู คลิปนี้นะฮะดูได้สองวันในกลุ่มนี้นะครับจะลบออกวันพุธตอนห้าทุ่มแต่คุณสามารถดูย้อนหลังได้หลังจากนี้ทาง YouTube นะครับผมจะเอาไปอัพลง YouTube ส่วนคนที่อยู่ใน YouTube ดูแล้วถ้าสนใจนะครับคุณสามารถกดลิงก์ที่อยู่ใต้คลิปครับเข้ามาเรียนรู้ในกลุ่ม Facebook ได้หรือถ้าสงสัยอะไรก็ตามสอบถามผมได้ผมให้ ไลน์ ไอ ดี ไว้ให้แล้วใต้ใต้คลิปใน YouTube นะครับยังไงก็ติดต่อเข้ามาก็แล้วกันและอย่าลืมที่สำคัญย้ำย้ำเลยคนที่เข้ามาในกลุ่มนี้แล้วเรียนแล้วถ้าคุณสนใจขอให้คุณนะครับ ติดต่อหาคนที่เขาแนะนำคุณเข้ามา คือถ้าไม่มีใครเลยมาเจอคลิปนี้เจอกลุ่มนี้เพราะผมก็ให้ติดต่อหาผมเก็ตปะเพราะอะไรเพราะเวลาคุณจะสมัคร Binance หรือว่า RoyalQ ก็ตาม นะครับขอให้คุณขอลิงก์สมัคร จากพวกเรานะครับขอลิงก์สมัครครับเพื่ออะไรฮะก็มันก็เป็นการให้เกียรติกันนะเนาะคุณรู้จากเราใช่ไหมครับก็ขอกันนิดนึงเนาะนะครับจะได้แบบสมัครแล้วมีพวกมีพ้องมีเพื่อนมีฝูงอ่ะอยู่ด้วยกันจะได้ช่วยๆกันนะครับเก็ตเนาะแล้วเวลาต่อไปคุณทำคุณก็ต้องทำอย่างนี้เหมือนกันครับเวลาคุณชวนเพื่อนๆคุณก็ต้องให้ลิงก์เข้าไปเช่นกันนะครับก็ขอให้เอ่อให้เกียรติกันนิดนึงอยู่ด้วยกันก็ดูแลกันแล้วกันนะครับโอเคสำหรับวันนี้ ลาไปก่อนเจอกันใหม่นะครับตอนหน้าวันศุกร์นะครับสวัสดีครับผม